สวัสดีค่ะ วันนี้มากินขนมจีนแกงไตปลานะคะ นี่เลยค่ะ จากครัวไทยไทยและไทยทูยูนะคะ เป็นเครื่องแกงสำเร็จรูปนะคะ ก็คือทำง่ายๆเลย ต้มน้ำให้เดือดใส่ลงไปใส่ วัตถุดิบที่เราชอบลงไปนะคะ แล้วก็ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวไปกินกันเลยค่ะทุกคน ผักเพียบเลยค่ะวันนี้ นี่ เส้นก็ของครัวไทยไทยและไทยทูยูนะคะ แล้วก็สตอที่ใส่ลงไปก็ของครัวไทยไทยเหมือนกัน สีสันแบบน่ากินมาก ไหนลองชิมสิ อร่อย สตอของครัวไทยไทยค่ะ นัว กินมือดีกว่า ที่มินไม่กินมือเมื่อกี้มินกินช้อนเพราะอะไรรู้ไหมร้อนมาก มินเพิ่งทำเสร็จค่ะ หอมมาก หอมเครื่องแกง หน่อไม้ กินกับมะระ ขี้นก กินทั้งมือทั้งช้อนค่ะ ช้อนเอาไว้ซด มือเอาไว้จ้วง นี่ค่ะ สตอ ความเผ็ดนี่ยกให้ครัวไทยๆเลย เผ็ดจัดจ้านถึงใจ ผักชีล้อม คนใต้นิยมกินกันนะคะ ผักชีล้อม กินกับขนมจีน นี่เลย ปลาชิ้นใหญ่ๆเลย แก๊สมาส่ง เมื่อกี้ทำแกงไตปลาใช่ไหม แก๊สหมดมิ้นต้องไปห้องครัวของแม่บ้านมิ้นอะ ได้ซกมกมากเลยอะ เข้มข้นมากทุกคน วันนี้นะคะ ทั้งช้อนทั้งมือเลยค่ะ เครื่องแกงเขาบอกว่าเผ็ดร้อนมือมาก มีพริกทุ่งพริกไทยด้วย เผ็ด ถั่วงอก ถั่วงอกนี่แก้เผ็ดได้ดีมาก ใครไม่มี TikTok นะคะ ไปสั่งที่ เพจครัวไทยๆหรือว่าเพจไทยทูยูนะคะไทยทูยูเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะส่งต่างประเทศค่ะทุกคน ส่งทุกประเทศเลยนะคะ เผ็ด กินไปเหงื่อแตกไป ตอนแรกนั่งอยู่เฉยไม่เปิดพัดลมไม่ร้อนนะ เจอ เครื่องสมุนไพร เครื่องเทศ เครื่อง <laughs> แบบเครื่องหอมๆของเขาอะค่ะ เครื่องเผ็ดของเขาอะโอ้ เผ็ดร้อนมาก ถ้าใครอยากได้รสชาติที่เข้มข้นอะใส่น้ำน้อยๆค่ะคลุกคลิก ถ้าใส่น้ำเยอะเกินต้องปรุงเพิ่มค่ะ หน่อไม้หวานๆเลย อร่อยมาก ช่วงนี้ต้องกินน้อยๆหน่อย กางเกงที่ซื้อไว้จะใส่ไม่ได้แล้วค่ะ ฟักทองที่มิ้นใส่ไปนะ เละเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เละไปกับน้ำแกงมันก็จะเพิ่มความเข้มข้นไปอีก เส้นหมดละ ร้อนมาก นี่ยังกินได้2-3 มื้อ เยอะมาก กินไม่หมด โอ้ยทุกคนเผ็ดมาก โอเค วันนี้มินก็อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อนะคะ ก็ถ้าเกิดใครอยากกินนะคะ ที่ครัวไทยๆและไทยทูยูเลยนะคะ โอเค วันนี้มินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เผ็ดมาก <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ